สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถจักรยานยนต์ที่กำลังเป็นกระแสในปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง Yamaha XSR เก้าร้อย GP รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งแรงและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำถ้าคุณเป็นสายวินเทจผสมโมเดิร์น ห้ามพลาดเด็ดขาด มาเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Yamaha XSR เก้าร้อย GP รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถแข่งยุค 80s โดยเฉพาะรุ่น YZR ห้าร้อย ที่เคยใช้ในการแข่งขันแกรนด์ปรีตัวแฟริงด้านหน้าเป็นแบบ Half Fairing คลุมเฉพาะส่วนบนให้feeling คลาสสิกสุดๆ แต่ยังคงไว้ด้วยความดุดันแบบโมเดิร์น มีการใช้วัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ตัวบอดี้เน้นความโค้งมนในสไตล์เรโทร มาพร้อมสีหลักคือแดงขาว GP Legend Red ที่มีแถบทองเส้นคาดด้านข้างดูแล้วเท่และหรูหรามากๆ ในส่วนของด้านท้ายรถ Yamaha XSR เก้าร้อย GP ยังเน้นความคลาสสิกเหมือนเดิมด้วยเบาะนั่งแบบตอนเดียวทรงตูดมดเสริมด้วยเบาะหุ้มหนังสีดำเย็บตะเข็บโชว์ฝีมือ สวิงอาร์มหลังทำจากอลูมิเนียมทรงแข็งแรง พร้อมไฟท้ายเลดที่ดีไซน์กลมย้อนยุคติดตั้งไว้บนแฟริงท้ายอย่างลงตัว ท่อไอเสียแบบสั้นดีไซน์ใหม่ให้เสียงทุ้มแน่นเร้าใจทุกครั้งที่เปิดคันเร่ง มาถึงจุดที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุด ก็คือสมรรถนะของเจ้า XSR เก้าร้อย GP รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ ซี พี สาม สามสูบเรียงขนาด แปดร้อยเก้าสิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเก้า แรงม้าที่ หมื่น รอบ นาทีแรงบิดสูงสุด เก้าสิบสาม นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบ นาทีระบบเกียร์ หก สปีดพร้อม slipper clutch และ quick shifter แบบขึ้นลงทำให้การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วและนุ่มนวล เพิ่มประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจและมั่นใจยิ่งขึ้น ช่วงล่างก็คืออีกจุดเด่นของรุ่นนี้ ใช้โช้คหน้า เค วาย บี แบบหัวกลับขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ปรับระดับได้และโช้คหลังเดี่ยวเชื่อมต่อกับสวิงอาร์ม ปรับระดับได้เช่นกันระบบเบรกเป็นของ Brembo ด้านหน้าดิสคู่ขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์เรเดียลเมาส์ด้านหลังดิสเดี่ยวพร้อมระบบ เอ บี เอส แบบ สอง Channel ให้มาเป็นมาตรฐาน ฟีเจอร์ความปลอดภัยและเทคโนโลยีต่างๆ ก็น่าสนใจมาก Yamaha XSR เก้าร้อย GP มาพร้อมระบบ Traction Control Slide Control Wheelie Control และระบบ Cornering เอ บี เอส ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยแม้ในขณะเข้าโค้งแรงแรงหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและยังสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมดได้แก่ Sport Street Rain และ Custom เพื่อให้เข้ากับสไตล์และสภาพถนนต่างๆ ในด้านของความสะดวกสบายตัวรถมีตำแหน่งท่านั่งที่ออกแบบมาให้พอดี ไม่สูงเกินไปเบาะสูงประมาณ แปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กิโลกรัมพร้อมถังน้ำมันความจุ สิบสี่ ลิตรที่ถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและทางไกล ราคาจำหน่ายของ Yamaha XSR เก้าร้อย GP สองพันยี่สิบห้า ในตลาดประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับกลางของคลาสนี้ แต่เมื่อเทียบกับดีไซน์ความแรงเทคโนโลยี และภาพลักษณ์ที่ได้ถือว่าคุ้มค่าสุดๆสำหรับสายบิดที่ต้องการรถสไตล์เรโทรสปอร์ตที่มีสมรรถนะเทียบเท่ารถแข่ง สรุปแล้ว Yamaha XSR เก้าร้อย GP ปี สองพันยี่สิบห้า คือมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกของอดีตกับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับนักขี่ที่ต้องการความแตกต่างในท้องถนน แต่ยังคงความแรงและการควบคุมที่มั่นใจ ไม่ว่าจะขับเล่นในเมืองหรือบิดยาวออกทริปเจ้า XSR เก้าร้อย GP คันนี้ตอบโจทย์ครบทุกด้านแน่นอนครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ